สวัสดี FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตาม นี่นะครับ นี่ก็ตึงแล้วนะครับ ตึงแล้ว แต่ไม่ตึง ก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ FC นี่นะครับ กล้วยลีบ กล้วยเล็ก กล้วยน้อยนะครับผม FC นะครับ หาเลาะดูกล้วยไว้นะครับ คนไหนว่างจะได้เอากล้วยลงไปหาขายกันนะครับผม โอ้ย ยาสวนยางเล็กสวนยางน้อยแล้วก็ นี่ก็ตึงแล้วนะครับผม นี่ก็ตึงแล้ว สี่เครือห้าเครือนะครับผม ตึงแล้วนะครับ จะได้ตัดลงไปไว้นะครับผม มาได้สี่เครือนะครับ สี่ห้าเครือนี่ครับผม กล้วยนะครับผม ตึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเลาะไปเลาะดูอีกเนาะ FC เนาะ ตัวนี้ก็ตึงแล้วนะครับผม แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม เป็นกล้วยเครือเล็กเครือน้อยนะครับผม ปลอปองแป๊กนะครับผม FC นะ กล้วยกันนะนี่ กล้วยยามแลงนะครับผม FC นี่ก็สวนยางของโจ้สายลุยนะครับผม สวนยางเล็กสวนยางน้อยนะครับผม FC เดี๋ยวจะได้ให้มาตัดหญ้าอีกนะครับ ให้หนทางมั่งแห้งวันไหนก่อนนะครับผม เดี๋ยวแอนแอนแอนให้มาลุยตัดหญ้ากันต่อนะครับผม การนะครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณ FC ทางบ้านนาอานาล่างทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม น้ำสูตรน้ำทั่งนะครับผม FC นั่นนะ คนทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่มาอยู่ด้วยกันให้มาติดตามคลิปนี้ ให้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับ การยามตอนเช้านะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC น้าอาลุงป้าน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่เอามาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม ฝากติดตามช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ การยามตอนเช้านะครับผม หาถ่ายคลิปกันนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะ ท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยนะครับผม การยำตอนเช้านะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ลุงป้าน้าอาทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ เหมือนกันยำตอนเช้านะครับ เหมือนกันอยู่เลาะหึนหาเลาะดูกล้วยนะครับผม ได้กล้วยสี่เครือนะครับ พวกกล้วยตึงนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณลุงป้าน้าอาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่ให้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่ให้มาติดตามคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่ให้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่ให้มาติดตามคลิปนี้ ให้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับ การย้ำ อันนี้คือเราตัดแล้วนะครับผม เราตัดหญ้าแล้วนะครับ เราตัดแล้วมันจะโตขึ้นมาใหม่เราก็ตัดอีกนะครับผม FC คือตัดได้เยอะเลยนะครับผม นี่นะครับ การยำตอนเช้านะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ขอบคุณลุงป้าน้าอาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ของลุงของป้าแตนด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับผม FC ทุกท่านทุกคนด้วยครับ ขอบคุณ FC ของพี่นายสมเกียรติ FC ของพี่โรสสตอรี่ ของพี่ก็ตั้มการดีนะครับ ขอบคุณของพี่ FC ของพี่ออสด้วยนะครับผม ขอบคุณ FC ของพี่นายสมเกียรติด้วยครับ FC ของพี่ซอยเฮเดอินคราด้วยนะครับผม ฝากความคิดถึงพี่ซอยเฮเดอินคราด้วยนะครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุย โจ้สายลุยด้วยนะครับ มาติดตามคลิปนี้นะครับผม เป็นการยำตอนเช้านะครับ นี่นะครับ ถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูกันนะครับผม การมือด้วยนะครับ ไม่ได้เลิกนะครับผม ถ่ายคลิปให้พ่อๆ แม่ๆ ให้ FC ได้ดูกันอยู่นะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC น่ารักท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม การยำตอนเช้านะครับผม ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยนะครับ ใกล้จะสายแล้วนะครับ แต่ยังเรายังไม่เลิกยาอยู่นะครับผม FC พ่อๆ แม่ๆ FC ลุงป้าน้าอาน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ เข้ามากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC ทางบ้านนะ ท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่เข้ามาก็อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับผม ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับ นี่นะครับ ยามตอนเช้านะครับผม ก็อยู่เลย อยู่สวนมาเลยนะครับผม อยู่สวนยางสวนเล็ก สวนยางน้อยนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันเลยครับผม นี่นะครับผม ก็ยามตอนเช้านะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนเลยครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ